สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูเดียทุกคน วันนี้เราก็ยังเรียนกันในหน่วย วิทยาศาสตร์น่ารู้ค่ะ และในวันนี้ครูเดียมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม เรือดินน้ำมันลอยได้ เด็กๆคงอยากสนุกกับกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลย มาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในวันนี้กันนะคะ ดินน้ำมันค่ะ น้ำ แล้วก็ภาชนะใส่น้ำหรือกะละมังค่ะ ต่อไปเราจะไปทำการทดลองกันแล้วนะคะเด็กๆ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ครูเดียก็จะใช้น้ำเทลงไปในกะละมัง สักประมาณครึ่งกะละมังพอนะคะ ต่อไปครูเดียก็จะใช้ดินน้ำมัน หยิบออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วเด็กๆก็นำมาหย่อนลงในน้ำเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆสังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นกับดินน้ำมันของเรา ดินน้ำมันจมใช่ไหมคะ จากนั้นเด็กๆก็นำดินน้ำมันที่เหลือมาปั้นเป็นก้อนกลมๆอีกครั้ง แล้วแผ่ดินน้ำมันให้เป็นแผ่นแบนๆ มีขอบสูงเล็กน้อยคล้ายกับเรือ หรือเด็กๆจะปั้นคล้ายๆถ้วยก็ได้ค่ะ เรือดินน้ำมันของครูเดียก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ จากนั้นเด็กๆก็หย่อนเรือดินน้ำมันลงไปในน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วสังเกตผลที่เกิดขึ้นค่ะ ว้าว มันลอยได้ค่ะเด็กๆ เจ๋งไปเลย สรุปผลการทดลอง
เมื่อหย่อนดินน้ำมันที่ปั้นเป็นก้อนกลมๆลงในน้ำดินน้ำมันจะจม แต่เมื่อนำดินน้ำมันก้อนเดิมมาปั้นให้มีลักษณะเป็นแผ่นแบนๆ มีรูปร่างคล้ายกับเรือ ปรากฏว่าลอยน้ำได้ ซึ่งการที่วัตถุสามารถลอยตัวอยู่ในน้ำได้ เนื่องจากวัตถุนั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ และน้ำก็มีแรงดันวัตถุให้ลอยขึ้นมา แรงนี้เรียกว่า แรงลอยตัวหรือแรงพยุง ซึ่งแรงนี้จะขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำที่ถูกวัตถุนั้นแทนที่ ยิ่งวัตถุมีพื้นที่สัมผัสกับน้ำมากเท่าไหร่หรือเข้าไปแทนที่น้ำได้มาก ความหนาแน่นของวัตถุจะลดลง และแรงลอยตัวจะเพิ่มขึ้น วัตถุจึงลอยตัวในน้ำได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นหากแผ่วัตถุให้มีขนาดใหญ่ และมีขอบโค้งขึ้นมาคล้ายเรือ วัตถุนั้นก็จะลอยตัวได้ดี เช่นเดียวกับดินน้ำมันที่เราปั้นโดยแผ่ออกเป็นรูปเรือ ส่วนดินน้ำมันที่ปั้นเป็นก้อนกลมๆจะจมลงใต้น้ำเพราะก้อนดินน้ำมันมีขนาดเล็ก จึงแทนที่น้ำได้ไม่มาก แรงลอยตัวก็น้อยด้วย ดังนั้นเรือที่มีขนาดใหญ่ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำหนักมาก แต่ก็มีส่วนที่เข้าไปแทนที่น้ำได้มากทำให้เรือลอยตัวอยู่บนผิวน้ำได้ดีนั่นเอง
การบ้านวันนี้นะคะเด็กๆ ในช่องสีฟ้าให้เด็กๆระบายสีและเขียนตามรอยประชื่อวัสดุอุปกรณ์ค่ะ ในช่องสีชมพูให้เด็กๆวาดภาพระบายสี ผลการทดลองของเด็กๆที่เด็กๆได้ทำในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตนเองด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมการทดลองของเราในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ เรือดินน้ำมันลอยน้ำ และให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูเดียก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ